สื่อมวลชนไปนิยายไป ทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าคุณไปอยู่ในยังไงโรงเรียน
ข้าวทิพย์จากจังหวัดสุรินทร์
คือนักศึกษาตัวยงของหมู่บ้านที่จะช่วยทำให้พวกเราใช่ไหมและที่สองคือเราทำให้ได้
ยี่สิบบาท โอ้ไหมพี่น้องไหมแท้ทั้งนั้นเลยนะ ไหมเลย
ต้องจริงใจจริงจังกับมันนะคะถ้าเป็นศัพท์วิชาการก็บอกว่าต้องรู้ลึกเนื้อแท้ถึงสิ่งที่เราทำอย่ารู้แค่เผินๆแล้วเราเดินออกมาไม่มีคนที่รู้มากกว่าเรานะคะ
ไหมจากจังหวัดสุรินทร์
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องต้องต้องนี้
ยี่สิบบาท เอากี่ถุงคะพี่เอาไว้ให้ก่อนพี่เขา
สุดท้ายเนี่ย
ยังยัง
ชิมดู
เชื่อมต่อพลังความร่วมมือค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมว่าเราอาจจะเก่งเรื่องของเราแต่มีอีกหลายเรื่องที่เราไม่เก่ง
อันนี้พี่ชิมดูได้เลย
จงทำตัวเหมือนเราเป็นน้ำที่มันไม่เป็นแก้ว
ไม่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 ชิมดีกว่าไม่ค่ะ
ชิมไหมคะ
เต็มตลอดเวลาจะทำให้เรา
เอากี่ห่อคะ
ลุกขึ้นมาโดดเด่น
เอากี่กล่อง
ขอขออนุญาตถ่ายวิดีโอ
แล้วก็มีความแตกต่างแล้วก็ยั่งยืนได้นะคะ จริงๆนโยบายภาครัฐหลายอย่างค่ะเขาบอกว่าถ้าท็อปดาวอ่ะมันเหมือนน้ำตก
โอ้ใบแมงลัก ใบแมงลัก ต้นแมงลักปลูกใส่กระถาง
ขอน้ำตกแต่ทุกคนร่วมมือกันข้างล่างก็หายไปนะคะแต่ทำอย่างไรที่จะเราจะเป็นน้ำพุก็คือ bottom up ก็คือว่าทำจากข้างล่างแล้วให้มันกระจายออกไปนั่นก็คือรายได้ของทุกคนก็กระจายอย่างทั่วถึงนะคะ
ข้าว ข้าวทิพย์
ก็ฝันนะคะฝันว่าคณะกรรมการหมู่บ้านทั้ง 18 หมู่บ้าน จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับอีกหมู่บ้านอีกหลาย ๆ หมู่บ้านที่ยังเหลืออยู่
อันนี้ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ให้เขาเติบโต มีแขนมีขา มีสมความสมบูรณ์ไม่เป็นเด็กตามขโมยอย่างในภาพข้างต้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าในที่นี้เราก็คาดหวังเช่นเดียว้กันว่าจะไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับหมู่บ้านอื่นๆขอให้
โอ สองพันห้า
ลายราชวัฒ
อาจารย์
สวยมาก
น์ค่ะ
อาจารย์อารมณ์นะ
เลย
จ้า
อยากให้อาจารย์ฝากถึง
ไหมแท้จากสุรินทร์โอ้โหสวย
กรรมการหมู่บ้าน ให้พวกเขาช่วยกันพัฒนาทุกๆหมู่บ้านหมู่บ้านของตัวเองให้เข้ม
สีเขียว
เลยพี่ไม่เสียใจหรอกหมายแท้ทอ
แข็งมั่นคง
อ๋อ
มือนะเนี่ย
ค่ะ ขอขออนุญาตจ้าจ้าดูเลย โอ้โห อันนี้กดทอใช่ไหมเนี่ย อือหือ
คนนี้ก็ทอค่ะ มานี่ก็ทอทอได้เกือบทุกคน
โอ้โห
พอได้ก็
ว่าเกือบทุกคนแต่ไม่ใช่คนนี้นะ
อันนี้ อันนี้ขายยังไงเนี่ย
เป็นใจ
ใจเท่าไหร่
พี่จะซื้อเป็นใจบอก
ไม่หนูถามราคา
อ๋อ ใจแล้วห้าร้อย
อันนี้ห้าร้อยบาทใช่ไหม
จ้ายอมแล้ว ยอมขมิ้นนะคะเนี่ย ยอมขมิ้นสีธรรมชาติ
ใจละห้าร้อยบาท ย้อมขมิ้นสีย้อมสีธรรมชาติ
จ้า
ใจหนึ่งได้ได้จักได้ผืนให้จังได
ไม่ไม่
ถ้าถุง
สองใจได้ผืนหนึ่ง
สองใจได้ผืนหนึ่งก็พันหนึ่งได้ผืนหนึ่งเนาะอ๋อ
สองใจได้ผืนเดียว
อันนี้ผ้าไหมสองใจได้ผืนหนึ่ง ใจละห้าร้อย
อันนี้ไหม อันนี้ไหมบ้าน ไหมหัวมันเป็นแบบนี้
อันนี้ไหมหัว
จ้าไหมหัว
อันนี้เขาเรียกไหมหัว
จ้าไหมที่เราซาวเลยอันนี้
อ๋อ
อันนี้เครื่องซาว
อ๋อ อันนี้ใช้มือซาว
จ้าใช้มือซาว
อันนี้ อันนี้ใช้เครื่องซาว
จ้า
และอันนี้อะไรพี่แข็งๆเนี่ย
อันนี้ก็ใช้มือซาว
อันนี้ก็ใช้
อันนี้เอา เอาหัวออกแล้วก็อันนี้จ้า
อันนี้ก็ใช้มือซาว อ๋อ
เอาหัวออกแล้วก็อันนี้ อันนี้ผสมทางหัวทางทางหัวทางอันนี้มันเป็นแบบนี้มันต่างกัน
อ๋อ อ๋อ สีสวยเนาะ
จ้า ขายค่ะขาย
สีสวยมาก พี่พี่ไปขายของพี่เลย
จ้า
สีสวยมากเลยย้อมสีธรรมชาติ อันนี้ไหมนะคะ อันนี้ อันนี้รังไหมเขาเรียกรังไหม ไหมของจังหวัดสุรินทร์
ไปครีมไปครีม
อ่าพี่น้องขอยละอ่อนซ้อน ไหมแท้จากจังหวัดสุรินทร์ใจหนึ่งห้าร้อย ถ้าจะทำผ้าถุงผืนหนึ่งต้องใช้ไหมสองใจก็เป็นหนึ่งพัน ได้สองได้ผืนหนึ่ง
เตรียมเครื่องผู้บ่าวเตรียมเครื่องอร่อยแน่เลยอร่อย
สองพันแปด สวยมาก ไหมละเอียดมากเลย
จับเอาไอ้
เอ
ฮะ
ปุ๊โกยมือ
จับเอาไอ้
ปุ๊โกยมาร้องอ่ะ
ป้า ก็คือความสามารถหลายเลย
ครับ
ควรมาพาไปเฮ็ดหยังนี่
จะทำ
อ๋อจะท
บ้างจะแค่โบใบครีมที่เธอเอาไว้ตำอะไรอ่ะ
ตามข้าวตาก
ตำข้าวตาก
ตำข้าวตาก
ำตากครับ
โอ้ย
เขาเรียกว่าโบ๊ะโบ๊ะใบกรีมภาษาท้องถิ่น ภาษาสุรินทร์เรียกว่าโบ๊ะใบกรีม
โอ้ยน้ำมะพร้าวแล้วน้ำมะพร้าวไปทำอะไรพี่
น้ำมะพร้าว พี่จะว่าจะเอาไปล้างหน้าก็ไม่ได้ก็กินนี่แหละ
น้ำมะพร้าวมีประโยชน์เยอะแยะ
อร่อย อร่อย อร่อยว่ะ
หนูว่าเป็นคนชอบกินมะพร้าว
น้ำมะพร้าวมะพร้าวเผานะมี
อ๋อ อ่าค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวเดินก่อน อ่า ขูดมะพร้าวแบบโบราณอ่ะนางนางตายนางกระต่ายขูดอ่ะอ๋อขูดขูดมะพร้าวภาษาสุรินทร์พูดว่าไง
ครับ โกโดง
อะไรโกโดง
โกโกโดงพูดมะพร้าว
ขูด ขูดมะพร้าวโกโดง
กอโดง
ค่ะ
ครับ
อ่ากอโดงแปลว่าขูดมะพร้าว
ใช่
ครับ
ภาษาอีสานบอกว่าขูดมะพร้าว
ใช่ค่ะ
ครับ
ขูดมะพร้าวหลายหลายอยู่
อ๋อ
ยี่สิบบาทค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวเดินก่อนค่ะ